ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่แต๋วมีโอกาสได้มาติดตามงานของโสมแดงค่ะ มาสีดเข่าเนาะค่ะนั่นเจ้าของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเจ้าของเพิ่นผู้เพิ่นเจ้าของหน้าเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ <coughs> น่ะสิมาสีดเข่าให้เพิ่นเนาะค่ะมื้อนี้เนาะเพิ่นว่าเข่าเพิ่นลง
เป็นหนอน
เอ่อหนอนก่อเนาะค่ะมื้อนี้มากับพ่อกุมภานี่เจ้าของหน้าเพิ่นเนาะค่ะอ้าวพ่อกุมภาฉีดยาฆ่าหนอนอ้าวพ่อกุมภาผสมจังไดค่ะ
ผสมนี่น้ำนี่ใส่ขวดนี่เนาะนะครับว่าเพิ่นเนี่ย
เอออันนั้นจักซ้อนค่ะนั่นพ่อ
ใส่ อันนี้หกซ้อนแกงครับเนี่ย
เออหกซ้อนแจง
ถ้าน้ำขวดนี่นะขวดน้อยนะครับนี่
ค่ะอ่าค่ะ
อืม ครับผมก็เทใส่มันได้สองถังนี่ครับตัวนี้ได้สองถัง
ค่ะ
ตัวนี้สองถังนี่เนี่ย
ค่ะ
อ่าตัวนี้สองถัง
ค่ะนี่ถัง
อืมนี่ถัง
อันนี้คือถังยี่สิบลิตรเนาะค่ะเนาะอ่าถังยี่สิบลิตรอ่ะพ่อกุมภาผสมเลยค่ะ
ถังอยู่สิบลิตร ผมแล้วแล้วก็สิเทใส่
อ่าผสมเอาเทใส่ด้วยค่ะเด้ออ่า
นี่ผมผสมแล้วผมสิเทใส่ที่นี่เครื่องหนึงเนี่ยนี่
ค่ะ
นี่เครื่องหนึง
อ่าอ่าพ่อกุมภาเพิ่นสิเทใส่เครื่องหนึ่งเนาะค่ะนี่สำหรับไอ้อยู่นี่หกช้อนโต๊ะค่ะหกช้อนโต๊ะยาฆ่าหนอนค่ะลงใส่
เครื่องหนึง โอ้โห อ่าแค่นี้นะ
ค่ะนี่
นี่นี่
ขวดนี่ผสมไว้แล้วจ้ะจะได้อีกถังหนึ่งกะต่อน้ำยี่สิบลิตรอ่ะเทน้ำใส่เทน้ำใส่ให้เต็มถังเลยบัดนี้นะคะอืมเอาขึ้นมาอีกใส่ให้มันเต็มถังน้ำกะอยู่สาเหมาะคักๆค่ะนี่ตรงนี้เนาะค่ะอ่า
เทอีกถังหนึ่ง ร่างกายก็สบาย
อ่าพอกุมภาใส่
กำลังฝึกร่างกายของกัน
อืมนะคะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะแล้วก็อ่า
ฝาก
นี่ฟ้านี่ฟ้าฟ้าค่ะเขย่าเขย่าจักหน่อยแบบนี้นี่เนาะค่ะ
ไปปล่อยเด้อมัน